สวัสดีครับแฟนๆสิงห์เอกมัยไทยลีกที่น่ารักทุกท่านครับเจอกันทุกวันครับกับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลไทยไม่ว่าจะเป็นไทยลีก 1 ไทยลีก 2 ไทยลีก 3 และฟุตบอลทีมชาติไทยก่อนอื่นใดเลยฮะเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยครับกดกระดิ่งและตั้งเราเป็น See First ครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องเราครับเรามาเริ่มด้วยข่าวอัปเดตการซื้อขายนักเตะก่อนเลยครับสี่แควซิตี้ครับคว้า DIEGO SILVA ครับจากล้านช้างยูไนเต็ดทีมในลีกลาวร่วมทัพเรียบร้อยครับชัยนาทฮอร์นบิลเปิดตัวกีรติกรนิลมาศกองหลังจากศุลกากรยูไนเต็ดร่วมทัพครับพิษณุโลก FC เปิดตัวกุลบุตรสวนเศรษฐจากวัดโบสถ์ซิตี้ร่วมทัพเรียบร้อยครับสงขลา FC คว้าตัวสันติภาพบุญเกี้ยงนายทวารมือดีจากเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดร่วมทัพแม่โจ้ยูไนเต็ดคว้าตัวปฏิพัฒน์สารสุวรรณดาวรุ่งจากขอนแก่นยูไนเต็ดร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยครับมาที่ข่าวทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันครับทางด้านเดลินิวส์สื่อใหญ่ของประเทศเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลที่ออกมากล่าวเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตั้งโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชรักษาการกุนซือแทนอากิระนิชิโนะโดยปกติที่ผ่านมาเมื่อนิชิโนะไม่อยู่ไทยต้องสั่งการแบ่งงานให้สตาฟโค้ชเป็นคนไปดูในสนามแต่คราวนี้โค้ชใหญ่ไม่ได้สั่งอะไรไว้จึงจำเป็นต้องดำเนินการเพราะทีมชาติไทยก็ต้องเดินหน้าต่อการแต่งตั้งครั้งนี้ไม่ได้แจ้งหรือขอความเห็นจากนิชิโนะปกติแล้วการทำงานของสมาคมเมื่อจบฟุตบอลรายการใดก็ต้องกลับมาหารือประเมินการแข่งขันดีหรือไม่ดีอย่างไรไม่ว่าจะสมาคมโค้ชสตาฟทีมงานแม้แต่ล่ามแต่เมื่อนิชิโนะติดภารกิจและไม่ได้สั่งอะไรไว้สมาคมก็ต้องแต่งตั้งโค้ชรักษาการเพราะทีมชาติต้องดำเนินการต่อไปซึ่งได้ประชุมผ่าน video conference กับทีมโค้ชและแจ้งว่าช่วงนี้ให้ดำเนินการไปก่อนและทางสมาคมจะประชุมแบบ video conference กับนิชิโนะแต่ติดต่อเขาไม่ได้ทั้งนี้ครับสัญญาฉบับปัจจุบันที่สมาคมฟุตบอลเซ็นกับนิชิโนะจะหมดลงในเดือนมกราคม 2022 ซึ่งก็น่าจับตาว่าท่าทีของทั้งสองฝ่ายจะมีการยกเลิกสัญญากันก่อนหรือไม่มาที่ตราด FC ครับทีมในศึก T2 มีรายงานจากเว็บไซต์บอลไทย .com ว่าทางด้านน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุมกุนซือใหม่ของทีมไม่ถูกใจแข้งนอกที่ตราดเซ็นไว้ก่อนเข้าคุมทีมครับโดยเตรียมที่จะเปลี่ยนออก2คนครับแล้วเอาลูกน้องเก่ามาเสียบแทนซึ่ง2ผู้เล่นที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของน้าช่วยครับคือโจนาธานเบนาโดครับศูนย์หน้าชาวบราซิลและปาร์คจองโอครับกองหลังชาวเกาหลีใต้และรายชื่อ2ผู้เล่นที่จะเข้ามาแทน2แข้งดังกล่าวที่จะยกเลิกสัญญาไปก็คือวาลโดครับกองหน้าชาวบราซิลอดีตลูกทีมของน้าช่วยที่ช่วยกันพาหนองบัวพิชยะเลื่อนขึ้นสู่ไทยลีกในฤดูกาลล่าสุดและฮิโรมิชิคาตาโนะกองหลังชาวญี่ปุ่นวัย39ปีที่เคยร่วมงานกันตั้งแต่สมัยคุมทีมศรีสะเกษ FC ซึ่งทั้ง2รายจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ครับขณะที่โจนาธานเบนาโดและปาร์คจองโอจำเป็นจะต้องหาสังกัดใหม่ทันทีมาปิดท้ายด้วยการแถลงข่าวความพร้อมศึกฟุตบอล AFC Champions League 2021 กลุ่ม F นัดแรกของ BG ประทุมยูไนเต็ดครับโดยออเรลิโอ วิทมาครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของ BG ปทุมเผยความพร้อมของลูกทีมครับว่าตื่นเต้นและตั้งตารอการแข่งขันที่จะมาถึง หลังจากผ่านการฝึกซ้อมมาถึง 5 สัปดาห์ เราพร้อมที่สุดเท่าที่จะพร้อมได้ และอดใจรอไม่ไหวสำหรับการแข่งขันในวันนี้ พร้อมทั้งยังกล่าวถึงคู่แข่งอีกว่าก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับขยา FC ด้วย พวกเขาเป็นทีมที่มีระเบียบวินัยและมีผู้เล่นฝีเท้าดี และเกมรับที่แข็งแกร่งนอกจากนี้วิตตอร์ กาโดโซครับที่อยู่ในการแถลงข่าวด้วยยังเสริมอีกว่าขยา FC มีศักยภาพไม่น้อยไปกว่าสโมสรอื่น และไม่ได้มีเพียงลูกตั้งเตะของเขาเท่านั้น ในขณะเดียวกันเราก็มีผู้เล่นชั้นยอดที่ทำประตูจากลูกตั้งเตะได้เช่นกัน การเจอกับขยา FC คือความท้าทายอย่างหนึ่ง และเขาหวังว่าพวกเราจะเป็นฝ่ายชนะลูกกลางอากาศทั้งในเกมรุกและเกมรับ ก็สำหรับโปรแกรมการแข่งขัน AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกของ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับจะพบกับขยา FC ทีมจากฟิลิปปินส์ในเย็นนี้ฮะเวลา 17 นาฬิกาที่สนามลีโอสเตเดียมก็เอาใจช่วยให้ The Rabbit ครับคว้า 3 แต้มให้ได้ครับ และนี่คือทั้งหมดของการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยครับแฟนๆคนไหนอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลไทยคอมเมนต์มาได้เลยฮะเราสัญญาว่าจะไปหามาเล่าให้ทุกท่านฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ Subscribe ทาง YouTube กำลังขึ้นเลยฮะ เราอยากเห็นสัก 5,000 sub ครับ กดกระดิ่งตั้งเราเป็น See First ครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากทางช่องเราครับ สิงห์เอกมัยไทยลีก